ทำนายฝันโฉบลงสู่ผืนดินเหนือสิ่งอำนวยความสะดวก ฉันได้อัญเชิญทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เอามันออกมา เมื่อเขาพูดอย่างนั้นไอเทมก็เริ่มไหลออกจากช่องเก็บของของเขา มีหลากหลายและอุดมสมบูรณ์ มีเครื่องบินสำหรับขนส่งเครื่องจักรสำหรับทำเหมืองแร่และทุกอย่างในระหว่างนั้นเครื่องจักรทั้งหมดนี้ได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับการขุดด้วยวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ไม่ว่าจะเป็นการขุดเจาะการใช้ระเบิดแบบควบคุมหรือแม้แต่การสแกนระยะใกล้เพื่อให้แน่ใจว่ามีทุกอย่างทุกอย่างก็อยู่ที่นั่น กองกำลังปฏิบัติการทั้งหมดมีเครื่องจักรไม่กี่ร้อยเครื่องและเครื่องบินหนักมากกว่าหนึ่งโหลเครื่องบินลำนี้ได้รับการออกแบบไม่เพียงแต่เพื่อเคลื่อนย้ายวัสดุกลับไปยังโรงงานเพื่อการประมวลผลเท่านั้นแต่ยังเพื่อขนส่งเครื่องจักรทั้งหมดในทุกที่ที่ต้องการ หลังจากที่ทุกอย่างถูกเรียกออกมาโซเฟียก็ต้องทำงานและแก้ไขทุกอย่างปัญหาใหญ่ประการหนึ่งในการอยู่ในอีกโลกหนึ่งคือพวกเขาขาดแหล่งพลังงานที่กำหนดไม่ว่าจะเป็นเชื้อเพลิงหรือพลังงานในที่สุดเครื่องจักรเหล่านี้ก็จะตายและไม่มีทางที่จะเติมเชื้อเพลิงสำรองได้แต่ด้วยเวทมนต์ของดรีมพวกเขาสามารถตั้งค่ามันเพื่อผลิตไฟฟ้าทั้งหมดที่พวกเขาต้องการไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตาม มันใช้เวทมนต์ผันผวนจากความร้อนของเขาเขาสามารถร่ายมนต์วัตถุใดๆก็ตามที่เขาต้องการสร้างความร้อนโดยใช้มานาเป็นเชื้อเพลิงและสิ่งนี้สามารถแปลงเป็นไฟฟ้าได้อุปกรณ์นี้จะทำหน้าที่เป็นแบตเตอรี่และอุปกรณ์ชาร์จซึ่งโซเฟียใช้เป็นแหล่งพลังงานและรวมเข้ากับอุปกรณ์ทั้งหมดที่พวกเขาผลิต ดังนั้นเมื่อโซเฟียใช้มานาส่วนใหญ่ของเขาและเปลี่ยนแหล่งพลังงานสำหรับเครื่องจักรพวกเขาทั้งหมดก็ฟื้นคืนชีพและขึ้นเครื่องบินที่กำหนดซึ่งฟื้นคืนชีพเช่นกันไม่นานพวกเขาก็บรรทุกของเสร็จและเครื่องบินก็เริ่มทะยานขึ้นมุ่งหน้าไปยังพื้นที่เหมืองแร่ สถานที่ขุดอยู่ห่างออกไปหลายร้อยไมล์พวกเขาจะมาถึงและปรับใช้ตัวเองด้วย เอ ไอ ที่ฉันติดตั้งไว้เพื่อควบคุมพวกเขาฉันยังได้สำรวจพื้นที่นั้นด้วยและไม่มีอะไรจะมารบกวนพวกเขาได้แม้ว่าจะมีบอทผู้พิทักษ์บางตัวที่ติดตั้งอาวุธที่จะดูแลปัญหา ดีงั้นเรากลับไปที่สอไปกันเถอะอารีนาอาจจะรออยู่ ทำนายฝันกลับขึ้นไปบนฟ้าแล้วบินกลับเข้าเมือง สิบห้านาทีต่อมาเขาก็กลับมาที่สถาบันและมุ่งหน้าไปยังหอพักของเขาและแน่นอนว่าเมื่อเขามาถึงอารีนาก็รออยู่ที่หน้าประตูอยู่แล้ว อัญญประกาศคู่ฉันบอกแล้วไงว่าให้เข้ามาได้ ฉันไม่คิดว่าคุณเข้าใจว่ามันแปลกแค่ไหนแต่นอกเหนือจากนั้นคุณอยู่ที่ไหน ฉันติดอยู่ที่โรงพยาบาลมีคนตายและอื่นๆแต่ยังไงก็ตามเราเข้าไปข้างในกันเถอะดรีมเปิดประตูแล้วเดินเข้าไปในห้องโดยมีอารีนาอยู่ข้างหลังเมื่อพวกเขาเดินเข้าไปก็มีพื้นที่นั่งเล่นที่เรียบง่ายมากคอยต้อนรับพวกเขา อัญญประกาศคู่ที่นี่แทบไม่มีอะไรเลย ฉันไม่ต้องการอะไรไร้สาระมาโชว์หรอกมีมากพอที่จะสบายใจได้แล้วอย่างอื่นที่ฉันต้องการก็อยู่ในกระเป๋าของฉันแล้วคุณมีอะไรในหอพักของคุณบ้าง หนังสือเสื้อผ้าและทุกอย่างที่ฉันต้องการทั้งหมดฉันไม่มีสินค้าคงคลังดังนั้นฉันจึงเก็บทุกอย่างไม่ได้ บางทีเรื่องนั้นอาจจะเปลี่ยนไปหลังจากที่ฉันทำกับคุณเสร็จแล้วเชิญไปนั่งบนโซฟาได้เลยดรีมชี้ไปที่โซฟาหนึ่งในสามตัวในห้องนั่งเล่นที่รายล้อมโต๊ะกาแฟเล็กๆเธอนั่งบนตัวหนึ่งและเขาก็นั่งตรงข้ามกับเธอขณะหยิบอาหารออกมาวางบนโต๊ะ ถ้าคุณต้องการสิ่งใดฉันไม่เป็นไรอัญญประกาศคู่ถ้าอย่างนั้นเราก็เริ่มได้เลย ทำนายฝันนั่งคุกเข่าสบายตัวอารีนาก็ไม่ได้ผ่อนคลายมากนักทำนายฝันว่าเธอกังวลมากควบคุมหัวใจเต้นแรงและความดันโลหิตสูงไม่ได้แม้ว่าเขาจะมองไม่เห็นสิ่งใดจากภายนอกแต่ก็ไม่มีอะไรซ่อนอยู่ข้างใต้ อัญญประกาศคู่ สิ่งแรกที่ฉันจะทำคืออธิบายให้คุณทราบถึงแนวคิดขององค์การบิดเบือนมานาดรีมยกมือขึ้นหยิบก้อนโลหะออกมาซึ่งเป็นชิ้นเดียวกับที่เขามอบให้เธอระหว่างฝึกซ้อม มานาเป็นส่วนเสริมของจิตใจมันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของคุณไม่ใช่เหรออัญญประกาศคู่เลขที่อัญญประกาศคู่แล้วทำไมเราถึงควบคุมมันด้วยร่างกายของเรา คุณไม่ทำคุณอาจคิดว่าคุณทำเพราะคุณรู้สึกถึงมานาของคุณในขณะที่คุณขยับมันแต่คุณไม่ได้ควบคุมมานาด้วยร่างกายของคุณทุกอย่างเกิดขึ้นที่นี่ เขาชี้ไปที่หัวของเขาอารีนาพยักหน้า ฉันไม่รู้ว่าสิ่งนี้สอนหรือเปล่าแต่สิ่งมีชีวิตทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์หรือมนุษย์ล้วนมีจิตวิญญาณสำหรับมนุษย์จิตวิญญาณนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นเราเราไม่สามารถมองเห็นมันแต่มันอยู่ที่นั่นมันเป็นที่ตั้งของจิตใจของคุณและเป็นที่ที่เราคิดทั้งหมดวิญญาณเชื่อมต่อกับสมองหรือศีรษะของเราและสิ่งนี้ทำให้เราควบคุมร่างกายของเราคิดเหมือนหุ่นเชิดและเป็นนายของมันวิญญาณคือนายท่านในขณะที่หุ่นคือร่างกายของเราเข้าใจหมดแล้วเหรอ ฉันก็ทำแม้ว่าฉันจะพบว่ามันน่าแปลกใจที่แม้แต่ต้นไม้ก็มีจิตวิญญาณนั่นหมายความว่าพวกมันก็คิดเหมือนพวกเราได้เหรอ ไม่จิตวิญญาณของพวกเขายังไม่พัฒนาเพียงพอเรียบง่ายมากตกลงอัญญประกาศคู่ ยังไงก็ตามมานาก็เป็นสสารที่มองไม่เห็นเช่นกันแอร์มันถูกควบคุมโดยจิตวิญญาณของเราโดยตรงเราสามารถควบคุมมานาได้หลายวิธีและด้วยการบงการมันเราก็สามารถสร้างเวทมนต์ได้ แล้วคุณจะสร้างเวทมนต์โดยไม่มีวงกลมเวทมนต์ได้อย่างไร เพื่อที่จะรู้สิ่งนั้นคุณต้องรู้ว่าวงเวทคืออะไรคุณรู้ไหมว่าวงเวทคืออะไร การสร้างพวกมันทำให้เราสามารถใช้เวทมนต์ได้ การสร้างพวกมันทำให้คุณสามารถควบคุมมานาของคุณได้เนื่องจากจิตวิญญาณของผู้คนอ่อนแอเกินไปและจิตใจของพวกเขายังไม่พัฒนาเพียงพอพวกเขาจึงไม่สามารถสร้างเวทมนต์ได้โดยตรงแต่พวกเขาจะต้องสร้างมานาของพวกเขาให้เป็นรูนและวงกลมตามลำดับปล่อยให้พวกเขาจัดระเบียบจิตใจและร่ายมนต์แต่ถ้าจิตใจและจิตวิญญาณของคุณแข็งแกร่งเพียงพอคุณสามารถข้ามขั้นตอนการสร้างวงกลมและเปลี่ยนมานาเป็นคาถาโดยตรงแทนได้อัญญประกาศคู่ ตอนที่ฉันพยายามจะยกลูกบอลให้ลอยเหนือฝ่ามือฉันทำไม่ได้เพราะจิตใจอ่อนแอ ใช่และไม่ใช่จิตใจของคุณไม่คุ้นเคยกับการจัดการสิ่งต่างๆโดยตรงดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องยากแต่เนื่องจากคุณเต็มใจที่จะจัดการกับสิ่งต่างๆฉันจึงมาที่นี่เพื่อแนะนำคุณสู่เส้นทางของการทำให้มันง่ายขึ้น โดยการทำให้จิตใจของฉันเข้มแข็งขึ้น นั่นคือวิธีหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งที่ฉันต้องทำคือให้ความรู้แก่คุณมุมมองของคุณต่อโลกและการทำงานภายในของโลกนั้นไม่มีความรู้และมีข้อบกพร่องและกุญแจสำคัญประการหนึ่งในการบงการคือการทำความเข้าใจสิ่งที่คุณกำลังบงการและผลที่ตามมาของสิ่งนั้น ตัวอย่างเช่นอัญประกาศคู่ดอกจันมูดอกจันความฝันยกมืออีกข้างขึ้นและเริ่มดูดอากาศเข้าหามันทำให้ลูกบอลหนาแน่นจนมองเห็นได้ราวกับหมอกอะไรอยู่ในมือฉันตอนนี้อากาศอัญประกาศคู่แล้วอากาศล่ะคือผมไม่รู้นั่นคือปัญหาคุณไม่สามารถควบคุมอากาศได้หากคุณไม่รู้ว่าคุณกำลังควบคุมอะไรอยู่จนถึงตอนนี้วงกลมได้ทำทุกอย่างเพื่อคุณแล้วนั่นจะไม่มีอีกต่อไปแต่เรากำลังจะเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆและง่ายดายทำนายฝันโน้มตัวไปข้างหน้าแล้ววางสิ่งของสองชิ้นไว้บนโต๊ะกำจัดอาหารออกไปอันหนึ่งเป็นลูกบาศก์โลหะและอีกอันคือถ้วยน้ำลูกบาศก์เป็นวิธีฝึกการจัดการที่ง่ายที่สุดในขณะที่น้ำยากกว่าอากาศยากที่สุดแล้วไฟล่ะไฟไม่ใช่สสารดังนั้นจึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องจัดการเสียทีเดียวนั่นคือหนึ่งในมุมมองที่มีข้อบกพร่องที่คุณมีซึ่งเราจะแก้ไขอัญประกาศคู่อัญประกาศคู่แต่การพูดไม่ได้ช่วยคุณในตอนนี้ขั้นตอนแรกในการเดินทางของคุณคือการฝึกจิตใจและคุณจะทำแบบเดียวกับที่ฉันเคยทำระหว่างภาคปฏิบัติลอยลูกบาศก์ใช่แล้วให้ฉันเห็นคุณลองตอนนี้เลยอัญประกาศคู่อัญประกาศคู่อารีนาโน้มตัวไปข้างหน้าและค่อยๆหยิบลูกบาศก์โลหะมาไว้ในฝ่ามือของเธอเธอยกมันขึ้นและเริ่มใส่มานาลงไปฉากเดียวกับที่เกิดขึ้นครั้งล่าสุดและเธอพยายามดิ้นรนก่อนที่จะยกลูกบาศก์ขึ้นหนึ่งนิ้วก่อนที่จะปล่อยให้มันตกลงไปอีกครั้งอัญประกาศคู่อะไรทำแบบนั้นอีกครั้งเดี๋ยวนี้อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่เธอไม่พูดอะไรและพยายามยกมันขึ้นอีกครั้งโดยที่สูงขึ้นหนึ่งนิ้วก่อนที่มันจะตกลงอีกครั้งอีกครั้งอัญประกาศคู่เธอทำมันอีกครั้งอีกครั้งอัญประกาศคู่และอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งอัญประกาศคู่อีกครั้งอารีนาตะคอกใส่เขาด้วยความโกรธจนทำไม่ได้จนใจอ่อนล้ายกของนั้นต่อไปจนยกให้สูงขึ้นได้ผลักดันตัวเองเจ้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำเช่นนั้นหรืออัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ฉันรู้ว่ามันแตกต่างจิตใจของคุณเหนื่อยล้ายากกว่าร่างกายที่เหนื่อยล้าแต่ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้พยายามเรียนรู้การบงการคุณก็ไม่สามารถไปไกลในเวทมนต์ได้หากจิตใจของคุณแข็งแกร่งคุณคิดว่าคนในชั้นเรียนระดับสามมีจิตใจอ่อนแอจิตใจคือสิ่งที่สร้างเวทมนต์อยากได้เวทมนต์ที่ดีกว่าก็ต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่งขึ้นสิ่งที่ผมให้คุณทำนั้นเป็นเพียงวิธีฝึกจิตใจที่ตรงและมีประสิทธิภาพที่สุดแล้วอะไรล่ะคุณจะทำอัญประกาศคู่อัญประกาศคู่อารีนาเงียบไปแต่ในที่สุดเธอก็ถอนหายใจและเริ่มเพ่งความสนใจไปที่ลูกบาศก์ยกมันขึ้นแล้ววางลงริมพยักหน้าแล้วลุกขึ้นเดินไปที่ห้องครัวเพื่อไม่ให้รบกวนเธอเมื่อเธอเข้าใจว่าจำเป็นต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งเพื่อที่จะได้รับพลังอารีนาก็ไม่ถามอะไรอีกและเพียงทำตามที่เขาบอกเธอรินคิดว่าด้วยบุคลิกของเธอเมื่อเธอเข้าใจความจริงที่ว่านี่คือสิ่งที่เธอต้องทำเธอก็ไม่มีปัญหาที่จะทำมันเธอชอบแข่งขันและเขาไม่เคยเห็นเธอทำอะไรนอกจากทำงานหนักระหว่างภาคปฏิบัติเห็นได้ชัดว่าเธอมีแรงผลักดันและตอนนี้เธอก็มีทิศทางที่จะผลักดันแล้วตลอดสามชั่วโมงต่อมาแอรีนาไม่ได้ทำอะไรนอกจากยกลูกบาศก์ขึ้นมันเป็นน้ำหนักสำหรับจิตใจของเธอและเธอก็ทำซ้ำๆอยู่เสมอโดยพักเพียงช่วงสั้นๆเท่านั้นแต่จากการทำงานหนักของเธอเธอจึงเหนื่อยล้าทั้งจิตใจและร่างกายเนื่องจากเธอใช้มานาไปมากมายรินกำลังอ่านหนังสือที่อยู่ตรงข้ามเธอและในที่สุดก็หันมามองเธอเมื่อเขาได้ยินลูกบาศก์หล่นจากมือของเธอลงบนพื้นเขาเฝ้าดูเธอตลอดเวลาติดตามมานาในร่างกายของเธอและเห็นว่าเธออ่อนแอลงเมื่อเวลาผ่านไปในที่สุดเมื่อไม่มีมานาและจิตใจที่อ่อนแอเธอก็ทำไม่ได้อีกต่อไปเหนื่อยอัญประกาศคู่ใช่อัญประกาศคู่อารีนาตอบเบาๆเมื่อเขามองหน้าเธอเขาเห็นว่าเธอดูพร้อมที่จะร้องไห้สิ่งนี้ทำให้เขาสับสนจนกระทั่งโซเฟียเข้ามาจิตใจของเธออ่อนแอเปราะบางและอ่อนแอดังนั้นอารมณ์ของเธอจึงสะท้อนสิ่งนั้นอย่าแปลกใจถ้าเธอเริ่มส่งเสียงร้องอัญประกาศเดี่ยวยอดเยี่ยมอย่างน้อยฉันก็รู้ว่าเธอทำงานหนักรินหลับตาลงและเตรียมรับมือกับสถานการณ์ดังกล่าวเขาลุกขึ้นนั่งเผชิญหน้าเธอคุณโอเคไหมคุณรู้สึกยังไงบ้างอัญประกาศคู่ดอกจันดวงดอกจันไม่อัญประกาศคู่โอ้พระเจ้าอัญประกาศคู่อะไรนะคุณทำให้ฉันทำงานหนักมากและดอกจันสูดดมดอกจันตอนนี้ฉันปวดหัวหลังจากที่รินพูดน้ำตาก็เริ่มไหลออกมาจากอารีนาเขาเอามือปิดหน้าและเธอก็เดินไปหาเขาขณะสูดดมการเลือกคำพูดที่ไม่ดีแม้ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นไม่ทางใดก็ทางหนึ่งฉันแค่ไม่เป็นไรฉันแค่สงสัยว่าฉันจะพาเธอกลับหอพักของเธอได้อย่างไรรินเฝ้าดูเธอโกรธเขาและร้องตะลึงขณะกำลังคิดว่าจะจัดการกับเรื่องยุ่งๆนี้อย่างไรคุณอาจจะไม่สามารถพาเธอไปไหนได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากไม่ได้รับการดูแลเตรียมตัวสละที่นอนได้เลยดอกจันถอนหายใจดอกจันฉันเดาอย่างนั้นรินยอมรับชะตากรรมของเขาและเผชิญหน้ากับอารีนาที่สงบนิ่งเอาล่ะดึกแล้วไปส่งคุณเข้านอนกันเถอะเปล่าครับผมเหนื่อยคุณไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดอะไรมาเถอะบางทีถ้าคุณไม่ฉลาดขนาดนั้นฉันก็คงไม่โง่ขนาดนั้นฉันก็เลยเอาความฉลาดของคุณมาใช่มันทำให้คุณมีอารมณ์และโมโหใช่ฮะอัญประกาศคู่พาคุณไปนอนเถอะคืนนี้คุณจะนอนหลับสบายรินอุ้มเธอขึ้นมาขณะที่เธอต่อยและเตะเขาอย่างอ่อนแรงเหมือนเด็กเขาอุ้มเธอและวางเธอไว้บนเตียงโดยห่มผ้าให้เธอนั่นสินะพักผ่อนซะแล้วไปนอนซะไม่คุณดอกจันหาวดอกจันฉันไม่ต้องการรินใช้ทักษะการรับรู้เล็กน้อยทำให้เธอเหนื่อยทำให้หาวและหลับไปเขาปิดไฟแล้วเดินออกจากห้องดอกจันถอนหายใจดอกจันไม่เลวเลยทักษะนี้ทำให้มันค่อนข้างง่ายเฉพาะในกรณีที่พวกเขาอ่อนแอเช่นนั้นแต่ใช่แล้วการทำเหมืองเป็นยังไงบ้างตอนนี้พวกเขาน่าจะไปถึงแล้วใช่ไหม ใช่แล้วพวกเขาไปถึงที่นั่นได้สักพักแล้วพวกเขาได้จัดเตรียมไว้แล้วและเพิ่งดึงตัวอย่างมาจากใต้ดินเพื่อยืนยันว่ามีเหล็กอยู่ด้วยการดำเนินการเต็มรูปแบบกำลังอยู่ในระหว่างดำเนินการและอีกไม่นานก่อนที่ชุดแรกจะไปถึงโรงงานเยี่ยมเลยฉันตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้เหล็กนั่นอยู่ในระหว่างนี้ฉันเดาว่าฉันควรจะทดลองกับวงกลมเวทมนต์มากกว่านี้ทำนายฝันนอนบนโซฟาเอามือไพโลศีรษะรู้สึกสบายตัวครู่ต่อมาพื้นที่อยู่อาศัยอันมืดมิดก็สว่างขึ้นเป็นสีต่างๆในขณะที่อักษรรูนเริ่มก่อตัวขึ้นทีละโหลในไม่ช้าก็มีวงเวทมากกว่าสามสิบวงได้ก่อตัวขึ้นรอบๆรีนและแม้แต่ความเข้มข้นของมานาในห้องก็เริ่มเพิ่มขึ้นเขาเริ่มไตร่ตรองในขณะที่มองดูวงกลมทั้งหมดแม้ว่าดูเหมือนว่าวงกลมจะเป็นเวทมนต์ดึกดำบรรพ์แต่จริงๆแล้วอาจมีอะไรมากกว่านั้นฉันจำเป็นต้องได้สำเนาขั้นสูงเหล่านั้นจริงๆวิธีการทำงานนั้นแตกต่างฉันเห็นด้วยขณะที่เราค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมว่ามานาส่งผลต่อโลกทางกายภาพอย่างไรและวิธีการใช้งานเราเริ่มพบความเป็นไปได้มากขึ้นคำถามหนึ่งที่ฉันยังคงพยายามหาคำตอบอยู่ก็คือสกาเลตควบคุมไฟได้อย่างไรหรือแม้แต่ไฟด้วยซ้ำพลังน้ำและดินของลูน่านั้นเรียบง่ายและเธอยังมีความสามารถในการทำให้เย็นลงแต่ไฟล่ะฉันอยากเห็นเธอใช้พลังนั้นอีกครั้งกับความสามารถใหม่ของฉันคุณอยากจะพบเธอโดยทั่วไปด้วยฉันก็จะทำแต่นั่นคือสิ่งที่เป็นไปได้น้อยที่สุดที่ฉันสามารถทำได้ในตอนนี้นอกเหนือจากการมายังโลกดอกจันถอนหายใจดอกจันฉันสงสัยว่าฉันจะต้องติดอยู่ที่นี่นานแค่ไหนใครจะรู้แม้ว่าจะมีโอกาสสูงที่เราจะติดต่อกับเหล่าเทวดาเหล่านั้นได้หากเราต่อสู้กับปีศาจการพูดคุยกับใครสักคนคงจะเป็นเรื่องใหญ่มากก็คงเป็นเช่นนั้นแต่เมื่อรู้ภัยคุกคามจากปีศาจแล้วฉันไม่แน่ใจว่าฉันต้องการต่อสู้กับพวกมันตอนนี้ฉันรู้สึกไม่พร้อมบางทีนั่นอาจเป็นสิ่งที่เราควรเตรียมเพื่อใช้วัสดุเหล่านั้นมีหลายสิ่งที่เราสามารถสร้างได้ในแง่ของอาวุธและคุณก็รู้ว่าฉันมีความคิดมากมายฉันทำแต่ตอนนี้เราไม่สามารถทำอะไรได้มามุ่งเน้นไปที่เวทมนต์นี้ก่อนการวิเคราะห์รูนเหล่านี้น่าสนใจความฝันครุ่นคิดอย่างลึกซึ้งในขณะที่เฝ้าดูรูปแบบและลำดับเหตุการณ์ทั้งหมดที่ลอยอยู่ในอากาศโดยไม่สนใจว่าค่ำคืนนั้นจะดึกแค่ไหนจบบบบบ